สวัสดีจ้า ถึงเวลาสาวจันไปทำงานทำการแล้วนะจ๊ะ เข้าบ่าย 4 โมงค่ะวันนี้ เข้าบ่าย 4 โมง ถอยค่ะ <laughs> เข้าบ่าย 4 โมงแลง เออ รถก็จะสวน รถก็จะสวนทาง สาวจันชอบขับรถคันใหญ่ๆ ที่มันทะมักทะแมง ก็คือรถเราไปทำงานเนาะ เราก็แบบ เอาแบบทะมัดทะแมงปลอดภัย เอ้า อีก 7 นาทีก็ 4 โมงแหม <laughs> อีก 7 นาที 4 โมงแหม บัดนี้ โอเค เราก็ขับไปเรื่อยๆ เนาะจ๊ะทุกคน สาวจันลืมใส่ตุ้มหู เอาตุ้มหูมาใส่ก่อน ตัดผมสั้นแล้วรู้สึกคล่องแคล่วว่องไวสดใสนะจ๊ะ หนาวๆ นี่คนจะนั่งข้างนอกไม่ค่อยได้เด้ ก็คือคนนั่งกินเหล้ากินเบียร์ไม่ค่อยได้ข้างนอก คนก็จะไม่เยอะ แล้วคนมันก็แออัด แล้วคนเขาก็กลัว ไปค่ะ สาวจันพาไปทำงาน ไม่ทำงานจะเอาอะไรกินพี่น้อง ใช่ไหม ไม่ทำงานแล้วเราจะเอาอะไรกิน เอา เมื่อกี้ก็สวนทางผู้ใหญ่นี่เด้ <laughs> ถ้าไปทำไมผู้ใหญ่นี่ <laughs> เราขับรถอ้อมตัวนี่ เห็นทางไหม เห็นไหมทาง เดี๋ยวจะให้ดู โอเค วันนี้ไม่เลาะหมู่บ้าน วันนี้ออกขาถนนใหญ่ เอา คือเร็วแท้ โอเค เราชะลอไม่ได้ แกต้องแซงอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวก็ถึงที่ทำงานแล้วพี่น้อง ป๊าด ถนนว่างคัก โอ้ย แซงทุกคันเลยตัวนั้น เออ ไม่ใช่แซงเฉพาะคันสาวจันเด้ โอ้ รถคันนี้เขามีปัญหา เข้าใจละ แปลว่าเขารีบ เขารีบมากนะ ป๊าด ลมแม่พี่น้อง ลม ทั้งลมทั้งหนาวนี่แหม ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้อง ส่วนมากนะ ฝรั่งขับรถเขาจะไม่แซงเด้ นอกจากว่ารถไอ้นั่นแหม รถตำรวจ แล้วก็รถอะหยังก็ รถดับเพลิงแหม รถพยาบาลจั่งซี้ เออ แต่นี่คงจะ เออ แล้วแต่ละเนาะ ขอให้เขาปลอดภัยเด้อนะ <laughs> สาวจันก็จะนั่นเขาละ ไอ้ขากล้องถ้าจะให้ดูว่าสาวจัน ตอนนี้สาวจันออกนอกหมู่บ้านนะ มันก็จะเป็นถนนออกเลนนอกหมู่บ้าน ปกติสาวจันจะขี่ในหมู่บ้านแล้วก็ทะลุออกตรงที่ร้านพิซซ่าเลย วันนี้เห็นมันไม่มีรถว่างไหม ไม่เห็นมันไม่มีรถมันว่างก็เลยออกมา มันว่างอีหลีเด้พี่น้อง เออ ต่างกันมากเลยนะ เมืองไทยเรารถเยอะ ทุกคนก็อยากมีรถมีลาเพื่อที่ขับปลอดภัยเพื่อที่อยากได้เนาะ เออ ถ้าสามีอนุญาตให้สาวจันขี่มอเตอร์ไซค์นะ สาวจันจะขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานนะ ไม่ก็ขี่รถกอล์ฟมาทำงานเนี่ยพี่น้อง อีหลี สาวจันจะเอาแบบนั้นเลยแหละ เนี่ย ถึงที่ทำงานแล้วเนี่ย 4 นาทีแหม <laughs> ขับรถ 4 นาทีเนี่ย เนี่ย ก็ดูการอัดวิดีโอของสาวจันนี่นะ 4 นาที ป๊าด คือว่างคักแท้ บ่มีคนเลยพี่น้อง รถก็บ่มี ไม่แน่ ออเดอร์ออนไลน์ หรือ DoorDash ก็อาจจะมานะ DoorDash ก็อาจจะมา ดูเด็กคนเฒ่าคนแก่ก็ยังมาเข็นล้างจานเนาะ เห็นไหมน่ะ ยังทำงานทำการไหมพี่น้อง เออ เข้าร้านก่อน เข้าร้านก่อนนะจ๊ะทุกคน ไปตอกบัตรก่อน เรื่องของเรื่องก็ตอกบัตรก่อน เย้ เห็นบ่ เห็นท้องฟ้าบ่ เห็นท้องฟ้าไหม เห็นท้องฟ้านั่นไหม โอ้ย แสง แสง อุ้ย พาดลม
Feeling!
It's busy today.
A little bit. It's not bad though.
Busy? Yeah.
We kept up with it. I think prep's mostly done. There might be like a few small things to
Good. ตอกบัตรก่อน โอ้ยนาทีเดียว อีกนาทีเดียว เอากระเป๋าไปเก็บก่อน เอากระเป๋าไปเก็บในกลุ่มนี้ก่อนจ้า คน ติดปากก่อน เวลาทำงาน
I'm gonna throw in this trash.
อ่าฮะ ทิ้งขยะ เขาไปทิ้งขยะ You take break too? Yeah. เอาแรนมาไอ้
Happy
Hello.
I work up front.
Good. For you, you like it? No.
Yeah.
<laughs>
I'm scared because it's a busy night.
Who work in the front today?
Me and Victor.
Oh yeah.
Yeah.
อ๋อ แล้วมาใส่ก่อนพี่น้อง กะละมังมาใส่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า